สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ร้าวลึกอีกแล้ว ราเมศ นัดสื่อแถลงเปิดใจเรื่องสำคัญ ส่อทิ้งประชาธิปัตย์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ Insight News และช่องข่าวรอบตัว ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ประชาธิปัตย์ร้าวลึกอีกแล้ว ราเมศ นัดสื่อแถลงเปิดใจเรื่องสำคัญ 26 กุมภาพันธ์นี้ ชี้ที่ผ่านมามีแต่ป้องพรรคและคนอื่น สะพัดเตรียมไขก๊อก เหตุอึดอัดใจถูกขวางลงสมัครเลือกตั้งสสพังงา ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายราเมศ รัตนชเวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้แจ้งนัดหมายสื่อมวลชนเพื่อแถลงข่าวของตัวเอง โดยมีข้อความที่ชวนให้สงสัยระบุว่า เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่าน ผมขอแจ้งหมายแถลงข่าวครั้งสำคัญของผม ที่ผ่านมามีแต่แถลงข่าวเรื่องพรรค เรื่องปกป้อง ชี้แจงให้กับคนอื่น ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะแถลงข่าวเรื่องเกี่ยวกับตัวผม ในวันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 10:30 น.อยากให้มาทำข่าวกันนะครับ วันเสาร์น่าจะไม่ค่อยมีข่าวอะไรเยอะ ข่าวของผมพอจะเป็นประเด็นไปทำข่าวการเมืองได้บ้างครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตั้งแต่มีการเสนอตัวลงชิงสสเขต 2 จังหวัดพังงา แต่หนทางไม่ราบรื่นอย่างที่คิดไว้ เพราะมีคนสนิทของนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ คือนายบำรุง ปิยนามวนิช อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา ที่พลาดหวังจากการเลือกตั้งนายกอบจ.พังงาครั้งที่ผ่านมา ขอเสนอตัวเข้ามาด้วย และหากติดตามดู Facebook Page ของนายราเมศ จะเห็นว่ามีการลงพื้นที่พบปะชาวบ้านใน 4 อำเภออย่างต่อเนื่อง ทั้งช่วยเหลือชาวบ้าน ร่วมดูแลชาวบ้านในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยใช้แฮชแท็กว่าตามหาคนรู้จัก ซึ่งมีผู้สื่อข่าวได้สอบถามก่อนหน้านี้ว่าเหตุผลใดจึงใช้ข้อความนี้ในการลงพื้นที่ ได้รับคำตอบสั้นๆว่ามีคนบอกว่าไม่มีคนรู้จักผมเลย ต้องใช้วิธีการตามหาคนรู้จัก ด้านแหล่งข่าวในพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยว่านายราเมศอาจจะนัดนักข่าวเพื่อแถลงข่าวเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อขอถอนตัวหรือลาออก เพราะหลายคนในพรรคทราบดีว่านายราเมศมีความอึดอัดใจ ไม่อยากให้หัวหน้าพรรคเกิดความไม่สบายใจ เพราะหากนายราเมศเสนอตัวลงสมัครในนามพรรคด้วยก็จะทำให้หัวหน้าพรรคลำบากในการตัดสินใจยอมหลีกทางให้ ที่ทราบมาคือในหลายวงสนทนาในพรรคที่มีการพูดโดยบุคคลที่สำคัญในพรรคว่าพรรคไม่สนับสนุนให้เป็นสสไม่มีศักยภาพไม่มีความรู้ความสามารถและมีความเสียเปรียบเป็นคนพื้นเพมาจากลูกชาวบ้านอาจเป็นประเด็นที่กระทบความรู้สึกลึกๆที่ทำให้นายราเมศตัดสินใจอาจวางมือทุกอย่างจากพรรคด้านนายราเมศเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดเรื่องส่วนตัวเลยจับทางยากพอสมควรแหล่งข่าวระบุผู้สื่อข่าวรายงานว่านายบำรุงปิยนามวนิชอดีตนายกอบจ.พังงาค่อนข้างมีความมั่นใจว่าจะได้ลงสมัครในนามพรรคเนื่องจากมีนายจุรินทร์เป็นผู้สนับสนุนมีการทำปฏิทินขึ้นรูปคู่กับนายจุรินทร์และนางกันตะวันตันเถียนและใช้สัญลักษณ์พรรคประชาธิปัตย์ในการหาเสียงอาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ก่อให้เกิดความรู้สึกที่นายราเมศตัดสินใจจะลาออก ส่วนข้อมูลของนายราเมศที่ผ่านมานั้นถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีบทบาทสำคัญในเกือบทุกเหตุการณ์ของพรรคในรอบ10 กว่าปีที่ผ่านมาเป็นคนใกล้ชิดนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรทำงานดูแลด้านกฎหมายและการเมืองเกือบทุกเรื่องของพรรคซึ่งการนัดแถลงข่าวของนายราเมศครั้งนี้จึงเป็นที่น่าจับตาว่าเลือดเก่าอย่างนายราเมศจะลาออกจากพรรคเช่นคนอื่นๆหรือไม่เพราะอีกหนึ่งจุดสำคัญคือนายราเมศยังมีความผูกพันมากกับนายชวนและนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคและที่น่าแปลกใจคือหลังจากแจ้งหมายดังกล่าวผู้สื่อข่าวได้พยายามติดต่อนายราเมศแต่ไม่สามารถติดต่อได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ